ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเหนื่อย <laughs> ตลาดหุ้นไทย
พูดเร็วไปเหนื่อย
เหนื่อย
หายใจไม่ทัน
เออ
<laughs> จะรีบไปไหน
เออ
จะรีบไปไหน
ไปดูหุ้นหลายตัวเลยพี่จะเป็นลม
อ่า
ลุ้นหลายตัว แกมีลุ้นตัวไหนเร็วๆขอสักตัว
มาก็ดูตัวที่เก่งๆก็จะเป็นเห็นจะเป็น BJC กับตัว ล็อกเล่
เย้
นะครับ
เอ๊ให้ด้วยเหรอล็อกเลขเขาไม่ถึงดอยแล้วเหรอ
ก็ยังได้นะ
รับมาเท่าไหร่ตอนนี้5.55 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> ให้หุ้นร้อนแต่ละตัวรอบที่แล้วก็ให้เอิร์ธรับ7 บาทเจอซะ7 บาทเต็มๆเลย
อ้าวก็ขึ้นไปแล้วทำไมไม่ขายอ่ะ
ก็พี่ให้มา7 บาทอะก็มันลงมาตอนนี้ก็เลยรู้ว่าพี่เอเชียพลัสเอาราคานี้ไง
ไม่ใช่กันรายวันไม่ใช่เหรอ
ก็หลายวันอะวันที่ขึ้นแรงๆอะ
เออโอ๊ตเอิร์ธเล่นเล่นไปสองรอบไม่ใช่เหรอก็ถึงออก
ใช่แล้ว
เออโอ้พูดซักเสียใช่
เนี่ยก็มันลงมา7 บาทไงก็เลย
นั่นนะ
confirm 7 บาทอยู่
ขึ้นไป ขึ้นไป7.50 บาทไม่ขาย
เออก็เลย confirm อยู่ที่7
เออ
บาทนั่นแหละ
อ๋อ
จำได้ไอ้ที่เสียที่ได้ไม่จำ
อ่ะ ไอเสียจำไอจำได้ไม่จำ ก็ไม่เสียหรอกเอิร์ธก็ยังถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ตัว BJC เนี่ยขึ้นไป high 75 บาท
มีเจซี
หย่อนลงมาแถวประมาณสัก6 59 75ถึง62ตอนนี้ก็ sideway อยู่ช่วงยืนประมาณ63อยู่นะครับ
ค่ะ
ให้ย่อตัวนิดนึงแถวแถว62ถึง60เป็นแนวรับนะครับยืน
62 ถึง60 บาทนะคะแนวรับนะคะ
แล้วก็ rebound ขึ้นไปก็ดูสัก65ถึง68
ก็เท่ากับไฮเดิมเนาะ6
high เดิมไม่ได้ high เดิมสูงกว่า
7 7 7 7
high เดิม 75 อันนี้เล่น rebound เล่น rebound
เดิน rebound ใครที่เสียตอนติด77ก็มา rebound กับเขานะมีตังก็มาถัวเฉลี่ยตรงนี้
ถ้า ก็ผมว่าเล่นเล่นแยกกัน ถ้าจะเล่นสั้นก็คือต่ำกว่า60 cut loss นะครับแล้วก็ถ้าเกิด
ค่ะพี่
rebound ขึ้นไป65 66ก็ขายก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณสัก
stop loss 60 บาท
10%นะเกือบเกือบ 10%
ได้ แหมหุ้นคุณเจริญน่ะแจกตังค์อยู่แล้ว
นะครับ ครับ
ล็อกเล่พี่
ตัวล็อกเล่
ล็อกเล่เล่ลัก
ตัวล็อกเล่นี่เทรนเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเบรก5
ค่ะ
บาทได้แล้ว ตอนนี้ก็ยังแกว่งตัวอยู่ช่วง5.50 บาท ตัวนี้อาจจะหย่อนลงมาสัก5.30 บาท
ค่ะพี่
นะครับ รออ่อนตัวรับนะครับ แล้วก็ดูว่า
ค่ะ
เช็ค high เดิม5.70 บาท แล้วก็มีลุ้น new high นะครับ
เท่าไหร่คะ
สักประมาณสัก แนวต้านถัดไปจะอยู่6 บาทนะครับ
โอ้แม่เจ้า
ก็เอาสัก
<laughs> 20เลยนะเนี่ย
รออ่อนตัวลงมา5.30 บาทก่อนละกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเช็ค high อีกทีหนึ่งครับ
ราคารับล็อกเล่5.30 บาทนะคะ
ครับผม
ตอนนี้5.55 บาทแต่ว่า
ครับ 5.50 บาท
ต้านพี่ไก่570ไม่เอาอ่อนตัวเอาตอนนี้ก็ได้นะ
รออ่อนตัวหน่อย
แต่ stop loss เท่าไหร่ขอ stop loss ด้วย
ก็ ขี้เกียจฟังคนบ่นแบบได้ของกำไรแล้วไม่ขายอ่ะ
อ้าวขอ stop loss มาเผื่อขายไม่ได้จะได้ตัดใจ
ก็ตอนรอนก็4 ก็5 บาทเนี่ย
stop loss 5 บาท
ทวน ครับผม
ล็อกเล่นะคะ
ครับผม
stop loss บาทดีดีพี่ไก่ถ้ามาโดนทุบมาจะได้ถอยเลย
ทุกมาจะได้มีของเล่นต่อ
ค่ะค่ะพี่
นะครับ
อ่ะเอาไงต่อพี่ไก่2ตัวเด็ดแล้ววันนี้
สองตัวพอน
<laughs> เดี๋ยวนะคุณผู้ฟังถ้าทันฟังคุณเตชธรไม่ทันนั่นก็คือ BJC ค่ะราคาซื้อนะคะ62ถึง60
ครับ
บาทค่ะ
ครับ
stop loss ที่60นะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านล็อกเล่ราคาซื้อนะคะ
แนวต้านด้วยแนวต้านด้วยแนวต้าน65ถึง66
ไปฟังเองดิ <laughs> ค่ะแนวต้านก็65 6 บาทค่ะ
ครับ
ล็อกเล่ราคาซื้อไม่รู้จะซัดไม่ได้แล้ว5 บาท70
ได้เดี๋ยวคุณขี้ค้านจะวิ่งหนีไม่ทันกันอีก
แหม เอเชียพัทก้าของร้อนนะร้อยเล่เล่นกลนะ
กลัว กลัวจังอ่ะ เวลาอยากเล่นอะไรอยากเวลามาแล้วกลัวจัง
กลัวจังอะ <laughs> เอางี้ตลาดพี่มองภาพรวมว่ายังไงคะที่หล่นๆขึ้นในบริเวณนี้
ก็ยัง ตัวเล็กเนี่ยยุบตัวลงไปนิดนึงแต่ว่ากลุ่มของตัวหุ้น Big Cap เนี่ยค่อนข้างจะต้องระมัดระวังนะ
ค่ะพี่ แม่ ค่ะพี่
แต่ว่าถ้าเกิดลงมาถึง21280เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเด้งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าจะเข้า Big Cap ไปรอ1280ส่วนตัวเล็กยังเล่น
ค่ะ 1280 เด้ง
trading ต่อได้
ค่ะ
นะครับ
ตัวเล็กพี่ก็ให้มาหมดแล้วเนาะ
ก็เอาไป2ตัวก่อน
โอเคค่ะพี่ไก่คะแล้วก็ โอเคแล้วทีเฟกของพี่ล่ะคะ
TFEX วันนี้ แกว่งตัวแคบมากเลยตัวซีรีส์
ค่ะ
Z เนี่ยก็แกว่งอยู่ low อยู่873นะครับแล้ว high มาถึง879วิ่งอยู่ประมาณ5จุดก็น่าจะกรอบนี้น่าจะ ถ้าลงมาหย่อนได้แถวแถว873 874อีกทีหนึ่งก็เด้งไปไม่น่าจะถึง79น่าจะได้ประมาณ78เท่านั้นเอง
ก็รับต้านบริเวณนี้เนาะ
รับตามบริเวณนี้แต่ทีนี้ว่า ถ้าจะห่อของข้ามวันก็ จะต้องอาศัยดวงนิดนึงแหละเพราะตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนผันผวนแต่ว่าหุ้นไทยตอนนี้ไม่ได้เอา
ค่ะ ค่ะ อืม
underperform เพราะฉะนั้น
ค่ะ
จะคุยให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าอย่าห่อของกลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวเอาของกลับบ้านนะคะตัวทีเฟก
ใช่เล่นรายวันดีกว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเปิดโดดลงมา พอ ลงไม่แรงอย่างที่ทุกคนหวังเนี่ย ซื้อลองเข้าไปแถว74 74.5อะไรเนี่ยได้ออกตรง78นะครับก็ยังมีโอกาสได้ออกใช่แต่ว่าแต่วันนี้รอบเล่นมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ก็ยังได้เนาะ ก็อยากจะเข้าเหมือนกันแต่ใจไม่ถึงพอ873พี่ไก่เมื่อเช้า
ทีหลังโทรมาถามแล้วกันนะ
โทรรับสายมั่งนะ
ถ้าไม่ประชุมก็รับอ่ะ
โอ้ยงั้นฝากผีฝากไข้ไม่ได้หรอก ทีเฟกกับทุบที2
นะครับ
นาทีก็หายเกลี้ยง5 จุด
นะครับ
เล่นเสี่ยงหน่อยนะคะสำหรับทีเฟก
ก็พรุ่งนี้คงใช้วิธีเดิมถ้าโดดถ้าเปิดลงแต่ลงไม่แรง
ค่ะ
ก็ลองแล้วเล่น rebound รีบออกเพราะว่า ราคา future เนี่ยต่ำกว่า890เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
rebound คง rebound ได้ไม่เยอะนะ ต้องคอยดักจังหวะ long แล้วก็ทำกำไรระยะสั้นไปแต่ว่าถามว่าไป strong short ได้ไหมเมื่อวานเนี้ยช่วงบ่าย ถ้าใครได้ short เนี่ยได้ของทันแต่ว่า
ได้ตังค์ สัก5 จุด
ได้ตังค์แต่ว่า วันนี้เนี่ยทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตา short แต่จริงๆภาคเช้าก็ทยอยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้า
ค่ะ
rebound มาสัก885แล้วค่อยจะเริ่ม short ใหม่ก็ยังไม่สายอะไรนะครับ
อ๋อรอ short 885นะคะ
รอใจเย็นๆแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะทองค่ะทองค่ะพี่
ครับ ทอง ตัวทอง Gold Spot เนี่ยค่อนข้างจะเหวี่ยงอยู่ในช่วงประมาณสัก แนวต้าน1765นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวแนวรับเนี่ยยังมองแถวๆประมาณ 1,750 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงมาถึง
ค่ะ
1,750 ก็น่าจะเปิด long แล้วรอ rebound ขึ้นไปแถวๆ 1,770 นะครับ
ค่ะแล้วก็ปิดสถานะ 1,760 เนาะได้สัก10 เหรียญเอ้ยเท่าไหร่
ครับ 10 กว่าเหรียญ 6 50 50 50ไป70นี่ประมาณ20เหรียญ
50 60 เหรียญ ได้เยอะพอตอนนี้เริ่มมันเหมือนกันนะ
น่ารอใจเย็นๆแต่ว่าก็อยู่ฝั่ง long อย่าไป short สวนเพราะว่าทองจริงๆแล้ว จากเดือน10เดือน11นี่ถือว่าเป็น sideway up เพราะฉะนั้นอย่าไปเน้น short ให้เน้นอยู่ฝั่ง long
ทองขึ้นเหรอคะขึ้นเหรอฮะ
นะครับ ทองได้ปัจจัยบวก2อันคือ1ก็คือฤดูทองคำที่จะเข้ามาเดือน11ของอินเดียนะครับ
อ๋อค่ะค่ะดูสะสม
แล้วก็ แนวโน้มของค่าเงินดอลลาร์ที่ไม่มีโอกาสแข็งค่ามากนัก
ค่ะ
นั้นทองเขาจะมีโอกาสขึ้น commodity ก็จะเหวี่ยงแรงๆนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะก็ช็อตเด็ดๆของพี่มีประมาณนี้นะพรุ่งนี้นะล็อกเล่
ครับได้ครับ
เจอกับพี่อีกนะห้ามเบี้ยวนะ
เดี๋ยวโทรว่างก็จะเข้ามาในสายนะครับ
แหมถ้าขึ้นจะเจอหาลงหายเลยนะ
นะ
<laughs> ค่ะไม่เป็นไรพี่ไก่เดี๋ยวจะตามตัว ทองคำด้วยซึ่งตอนนี้เองก็น่าสนใจเยอะเลยนะคะ
ครับ
กรอบมันเหวี่ยงได้ดีกันเลยถ้าไม่ได้ก็เสีย
ครับ ได้ก็หย่อนลงมาแรงๆรับได้ทองคำนะครับครับ
ได้นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ